เอาไปใส่มีอยู่
อ่าโอ้เบิ่งแม่เพชรสิเอา
มีพอดีพอดี
เอาแถมมะเขือเขืออีกดีดอก เออมะเขือเขือเออคือ
So funny.
เอาหลายหน่วยนี่นี่
โอ้ยเอาพอกินพอแล้ว
นะ
อืมโอ้โอ้โอ้
ตกซ้ำเอานี่สกี
เออ
It's very good ตัวแม่มันเป็นเถอะ
คนซื้อแล้วอ่ะฮะมัก
What I have I give you I don't mind เอา
Oh, that's so sweet.
Bye.
Oh,
เอา
I should get my car broken down more.
No, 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 no.
พอแล้วมันคุ้มเลยเปลืองเงินในลูก
เออน่าจะ good news soon.
Really?
ตอนนี้บ่ตอนนี้บ่บ่ no, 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 no.
What new?
Yes.
มีผักขายเออบักเพชรขายหารุ่นบ่
Wow, what is this?
มีอยู่แล้วหากบ่ได้เก็บเธอเด้
ไปเก็บให้เพิ่นแหน่จะหาดอนบักทั่วเด้
ทั่วก็ยังมีอยู่
เดี๋ยวให้เพิ่นจะหาดอนเอาบ่บักทั่ว
โดย
โอเค ไปตามกินเด้อ
โอ้
บักทั่วสดๆไป
สิเฮ็ดตำ
อืมตำบักทั่วไปไปเก็บ
อรุณจอยนี่
เออจอยลงเนาะเย่เอารุ่นจอยลงเอารุ่นไปเฮ็ดอย่างนี้
เอ่อแลน
ไปเล่นว่าโอ้ดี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 
I don't know how to say miles, but สิบสิบ
เสร็จไหมโอ้สิบไหมพี่อยู่พี่อยู่พี่เจ้า
Oh.
อ่าเอารุ่นไปเก็บสวนผักเอารุ่น
You built all this yourself?
เออ
เฮ็ดเอาเองบ่
อารุณเห็นบ่อารุณบ่ได้มาเบิ่งสวนผักด้วยนะ
Wow.
นี่มักทั่วอารุณเคยเห็นบ่
Wow.
นี่นี่
I've never been here.
โอ้เอาบักเอามะเขือเขือเพิ่นจังเล็กจังน้อยพอไปตำนี่ละ
Wow.
นี่มะเขือเขือนี่ very good with uh, อันนั้นนำตำมักทั่ว
Oh. Wow.
เห็นบ่ gardern เพิ่นนี่
This is big.
อ้า
How do you
นี่พาลูกสาวมาซื้อผัก
all this?
ออร์แกนิก
โอเค
อันนี้ผักบุ้งสวนผักบุ้งนี่มะเขือมื้อนี้คือบ่ไปการสุเพน
เอ้าไปฉีดยามาฉีดยาซิงโก้มา
โอ้
แม่อุตส่าห์ว่าอัน มันเจ็บได้จะสุไปการว่าซั่นเพิ่นบอก
<laughs>
มันธรรมดานี่
ธรรมดาเออ
บ่ได้เจ็บเลยนะ
อ๋อเอา
ก็เก็บแต่มองปากปาก
เออนี่มะเขือโอ้
เพชรลายบ่อุ่นนี่
โอ้เผ็ดไหน
แม่นเลย
เออแต่ค่อยค่อยมาก
อรุณที่กินได้ว่าซั่นเพิ่น
โอ้ยบ่เผ็ดบ่แซ่บแล้วว่ะแม่นบ่
บ่แซ่บบ่แซ่บ
บ่เผ็ดบ่แซ่บเก็บไปบ่
เก็บต้องมีที่เก็บแล้วต้องเก็บขวนพร้อม
เออเห็นบ่
คันจะบ่เก็บขวนพร้อมนี่แบบว่า มันบ่แตกขึ้นมาใหม่
บ่แม่นบิดอันวันนี้นะต้องเอา
อืม
some from here เนี่ยนะมะเขือให้เพิ่นไปตำแมลงนี้
เอาไป
อารมณ์บ่เคยเห็นสวนผักงามปานนี้หวะ
No, it's my first time.
เนี่ยไปย่างเลาะเบิ่งแม่นี่ไปพาย่างเลาะเบิ่งเนี่ยอันนี้มะเขือ eggplant
Oh, wow.
eggplant ตัวพุ่นอยู่พุ่นก็มี
Wow. What's this one? Huh?
อันอันนี้ผัก something
Is this her land too over here?
ข้างนอกบ่แม่น ทางใน
Oh, really? Oh, wow.
อันนี้เห็นบ่บักถั่ว
Oh, wow. She does all this. Does she does
เนี่ยอัน นี้แหละมะเขือเขือนะอารุณอันนี้แหละมะเขือเขือ
by herself? Oh,
มะเขือเขือตำใส่หมักฮุงใส่สมักถั่ว hot uh, hot and uh, hot work เด้
it's hot too.
ก็จะต้องได้รดน้ำตอนเช้าตอนแลงนั่นนี่อันนี้ก็เจ้าอันเฮ็ดออร์แกนิกอ่าปุ๋ย
Oh,
ปุ๋ย
wait.
ปุ๋ยอ่า like uh
Decompose?
yes
Mm.
เห็นบ่ต้นมะอยู่เห็นงามบ่
That's so crazy. She built this herself.
And her husband.
Oh, wow. How long did it take her?
โอ้ละก็มันเป็น season
Oh, wow. Oh, look, look.
อ่า
Wow. Wow.
<laughs>
I just <laughs> noticed it. <gasps> Oh,
เย้
that's so cool.
อารุณบ่เคยเห็น คนบ่เคยเห็นสวนจังซี่เด้อเออ
Oh, it's like this is
No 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 มันเป็นมันมัน run along with the what's it
oh, look. Wow. That's so cool.
อันนี้ก็ผักคือกันนี่ผักน้ำ This is ผักน้ำ
Oh, really?
Yeah, it it good with the stir fry stir fry with the เฮ็ดแกงบ่หรือว่าไปคั่วใส่น้ำมันหอย
Mm-hmm.
ฟางนี่นี่มะเขือ อันนั้นก็ lemon grass ตัวนั้น
Lemongrass?
Yeah.
What?
อันนี้หัวสีเอ่อสีไข่
How do you how do you harvest it?
โอ้ easy ก็เจ้าก็มาปลูกโลด
Oh.
นี่ต้นมะเขือคือกันนี่นี่ eggplant
The eggplant? Where's the eggplant?
มันเป็น flower ซะก่อนก่อนจะมาเป็นหมาก
Oh, okay. Is that fruit?
เออบักแพร่แพร่บ่ peach บ่มาหยัง
Wow. Yeah, is this too?
นี่อันนั้นบ่เห็นบ่เคยเห็นบ่เห็นหมากไม้ได้นี่
What?
กินแล้วก็มามากินได้นี่
What kind of pear is it?
I don't know, it have one kind of pear.
Oh, it's like huh? Is this the same thing?
Same thing.
Oh, it looks like an apple.
Yeah, ลูกแต่มันเป็นหมากแพร่ โอ้หน่วยใหญ่บ่โอ้หน่วยใหญ่เลย
How do you reach all the way up there?
แม่นๆโอ้เกิดดกเนาะบักหลายอันน่ะอยู่พุ่นน่ะมันเขาเจ้าฮ้อง small apple.
Small apple?
Yeah
<gasps> What?
หมากกะทัน
Ah!
นี่เห็นบ่
Wow.
เอ๊ะ
This one's so big.
นี่ เห็นบ่
Do they just fall or you have to pick it?
Pick it ต้องนำมาเด็ดเอา
Oh. Oh.
โอ้บ่งามเป็นพวงเป็นพวง
Do they have this in Laos? This apple?
เออมีมีอ่าบ่ฮู้ว่าอยู่ลาวมีหรือบ่งามบ่
Yeah. This is cool.
Yeah มาเริ่มสวนมา มานอนเบิ่งสวน
It's very peaceful.
อือนี่ห้องบ้านตอนนี้ <coughs> บ่มีหยังมีไผมาออกมาย่างเทื่อ
That's very peaceful. Surprised that uh, bugs don't come in and eat this or caterpillars?
Yeah
I'm really surprised.
นี่นี่เอ่อตอนนี้ยังเป็นตัวน้อยน้อยๆกำลังสิใหญ่
Oh.
หน่วยใหญ่เขาเจ้าเพิ่นเด็ดไปขายละ
Well, wow.
สิอันนั้นก็บ้านคนลาวก็จะปลูกปลูกหมากถั่วคือกันนะครับ
Oh, shit, they did the same thing.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Logan, that's Logan.
Ah,
<laughs>
Dad!
Logan มันบ่มันบ่กัดดอก
Ah,
<laughs> ย่านคนอเมริกาย่าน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 อันตัวตัวสัตว์
ah. Oh my goodness. Dad! <laughs> Oh.
<laughs> บ่มีหยังเด้อ
<laughs>
Okay, let me go first. อ่าเพิ่นย้านมีมดว่ะคมคมคมมด
Oh my gosh. Dad, don't leave me.
ฮะเอ้มา
Oh my gosh, there's so many. <gasps>
เอ้ยเราก็ไปอยู่ครับว่ามาเลยมาเลย
Go, go. Oh, I'm gonna have a heart attack. Oh,
Yeah. <laughs> โอ้มันย้านซะ
it's fighting for my life.
เออ
Oh, this is cool though.
Yeah.
Oh, is this is this mint?
อ่าฮะอันนี้ basil
Oh, wow, thank you.
Basil ได้เนี่ย
Oh,
See, you can eat for whole year, you and you and your family.
yeah.
จะบ่มากแดงมันน่ะอยู่ มีว่ะ
กินเป็นเออ
เดี๋ยวมีมาเก็บเมื่อกี้นี่นะ
<laughs>
ที่มีมาเก็บไปตำบักหุ่งเมื่อกี้นี่มันขอไปเก็บ
เอาแต่พอตำกันแล้วแหล้วตำเดียว เออ
มันบ่ได้ตำ
โอ้นี่นี่นี่ทางในนี่โอ้บักหลายนี่เออ หมักแตง
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วสดบักเผ็ดสดโอ้
มีแต่ของสด
ของสดสดแซ่บเด้อสิ
ก็แม่นแต่คันยามเนี้ยพวกนี้นี่กินแต่ของสด
โทรไปถาม
คันปลูกก็ได้กินคันบ่ปลูกก็บ่ได้กิน
แม่นแหละ เอ้า hold on โทรไปถามอาลีดูว่าสิเอาบักถั่วเพิ่มบ่ เบิ่งเด้อ โทรไปหาแม่บ้านก่อนว่าเพิ่นสิเอาหยังเพิ่มบ่ <laughs> บ่ได้เอาอันนั้น โทรหาแม่บ้านก่อนมาสวนผักเดี๋ยวนี้
โหล
ฮัลโหล มาเดี๋ยวนี้มาสวนผักสิเอาหยังเพิ่มบ่
โอ้โห มะเขือเครือมีบ่
เอามะเขือเขือวะ
บ่มี
บ่มี
โอ้โห
พะมื้อนี้พาอารุณมาซื้ออันน่ะ
อรุณสิมาซื้อไปตำบัก
มาซื้อไปตำบัก <laughs> ตำบักถั่ว บักเผ็ดสดบักบักถั่ว
มักถั่วบ่มักอรุณมีมักเลนบ่หั่น
เออเออเพิ่นอันบอกกันป้าสัมเพศอันเด็ดให้เพิ่นได้พอไปตำ
โอ้เฮาก็อยากได้พอได้มาตำ
คือเอาเมื่อวานนี่เด้ซื้อไปให้ใส่
เออเบิดแล้วเออซื้อให้อันหมู่แล้วสุดแล้วนี่เออ เดี๋ยวนี้
เนาะเขาสิเว้านะ
เออ
มีเงินก็มี
เบิ่งมึงสิไปเอาโถ
เอาไปพอตำมีบ่
เออเบิ่งเบิ่งมึงไปหาเล่มแถวนี้ก่อน
เออเออ
โอเคเท่านี้เด้อ
โอเคโอเค
โอเคบาย
บ๊ายบาย
มัดหนึ่งสุอรุณเอามัดหนึ่งหาดอน
เอาไว้นะ เอาจะมัดได้อะ
โอเค
ไป
เรียก
มัดได้
เดี๋ยวเอามัดใดก็เอารวดเออ
เออ
โอเค
โอ้ยขายแบบ
เออเอาเอาเอาใส่ในนี้เอา
ใช่ไหม
เฮ้จ่ายเงินวันนี้ มื้อได้มาบักเล่นน้อยก็ได้มาเครือเครืออะไร
ก็ไปใส่วิ่งกิน
อ่านโอ้เบิ่งแม่เพชรสิเอา
มีพอดีพอดี
เอาแทมมาเครือเครืออีกดีเหรอ
พอรู้ไหม
เออมาเครือเครือ เออก็
It's so funny.
เอามันคือบ่มีเลย
เบิดเลยเด้
Let's go on the back เอาของของแม่เพชรอยู่ทางหลังพุ่นไป
เออ
ไปเกี่ยวทางหลัง
เพิ่นก็ซื้อนำซื้อเลยเด้
แม่นหวะ
อืมซื้อแล้ว
ซื้ออยู่ใส่
เอานี่นี่นี่น้ำน้ำส้มเห็นนี่
You already buy?
Yeah, I already bought.
เออมีแต่เก็บแต่ค่อยแล้วสิอยากอยากได้พอไปตำแมลงนี่
เออเอาไปไหนไหม
อืมไปไปเก็บเอาเล็กๆหน่อย
Oh, you Have a garden too?
Yeah, on the back.
โอ้ เขาเบื้องนั่นอรุณบ่เห็นวะ
So
Oh.
อรุณบ่เห็น garden
those are mine.
Oh.
นั่นแหละอะ
มันยุงเนี่ยล่ะลูกยุงหลาย
Wow.
คันอยากเห็น garden ละมาแถวนี้เด้อ
Yeah. This is amazing.
อืมงามคือ หยังน่ะ
Oh my goodness.
Yeah, I have uh
I need to learn from y'all.
นี่คันอรุณจะบ่อยากอยากมาซื้อผักผักอันน้ำผักพันพันพันนี่นะ
Oh, wow.
Yeah, I have a lot of uh, mint.
มิ้นอืม
Yeah, mint. เอาไปตำตำอันนี้มันยังแซ่บตำใส่มะเขือเขือมันสิแซ่บกว่าหมักเลย
แม่นแม่นแม่น
Uh, that's what
โอ้ จีบมะเขือ
I grab you some uh, I grab you some cucumber.
โอ้นะ
I have cucumber.
โอ้มาใจดีแท้นี่ ล่ะ
Oh my goodness.
เอาลูกไว้นี่ก็ว่า
<laughs> เดี๋ยวบ่ได้
อุตส่าห์เป็นยังไงอุตส่าห์
สำใดสำหนึ่งบ่ได้พอเด้
Oh,
How's your sister?
my sister is doing good.
อืม
Really?
อืม
Still lives around Cali.
แถวไหนลูก
<laughs>
Yeah. Off of uh like B three seventy-seven?
ใกล้ๆวอลมาร์ทนี่นะ
อ๋อใกล้ตัวเดียว
Yeah, very close by.
เราอยู่เราอยู่ไสล่ะ
อพาร์ตเมนต์
อยู่อพาร์ตเมนต์
Yeah.
เออ
With her two puppies.
นี่แม่สิ
Dog.
หมักแตงหมักแตงเนี่ย
มักแตงให้กิน But you be careful เด้อลูกลูกลูกเอาไป
Wow.
มันมันมันมีน้ำ
มันเป็นน้ำ
Oh.
But you have to uh, เอาไป wash ดีๆเอาอันนั้น scrub ออกแซ่บดิ
Oh. <gasps>
บักแตง
ของ
Oh my gosh.
แม่เพชร
fresh fresh นะโอ้อรุณได้
fresh
Wow.
กิน
บักแตง
มื้อหน้ามื้อหน้า
โอ้เอารุ่นได้หลายหน่วยนี่นี่ลูก
โอ้ย เอาพอกินพอแล้ว
อ่าอ่ะ
Okay.
เออโอ้โอ้โอ้
โอ๊ยโอ้ตกซ้ำเอา this is good. Okay.
เออ
Wow. Thank you.
It's very good. บางเทื่อแม่มันเป็นเทื่อ
Wow.
เพิ่นซื้อแล้ว
Your garden is
เออได้
ซื้อแล้ว
nice.
ข้ามหมดแล้วโอเค ยุงสิโห
เห็นบ่สวนเพิ่นนั่นนี่
Wow.
ฝั่งเออ
Yeah.
That's a
What about the eggplant? You eat eggplant?
yeah.
เอา
เอาตำใส่เอาใส่หมักถั่วตำใส่หมักถั่ว
Thank you so much.
อ่าฮะ
See what you
หมัก
what I have, I give you. I don't mind.
Oh,
เอา
oh, that's so
เพิ่นน่ะ
ไป
sweet.
เออ
Oh, ขอบใจ Oh,
เอาอย่าง อีก
I should get my car broken down more.
<laughs> No, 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 no.
<laughs>
พอแล้วบ่คุ้มเลยเปลืองเงินเลยลูก
เออคันอรุณอยากอยากได้ได้ได้ fresh have
เออ
Oh,
fresh mint แพทย์อย่างนี้มาหาแม่เพชร
Yeah.
I'll come visit.
มีนบักหลายๆโลดมาเอาโลด
เออ
อันนี้นี่บ่กินตินี่
Oh, wow. What is this?
You know what the best?
Uh,
You put this into ตำบักถั่วนี่ that's the best.
oh, really?
แม่นว่า
I don't know why it's it's good to me. Maybe you ลูกสิคิว
Oh, wow.
You wanna try? เอาไปจักสองสาม
Sure.
Yeah, you can smell it.
Oh,
It's good with uh with the ตำบักถั่วลูก
wow.
เอา
Yeah.
เอาไปใส่
It smells so good.
Uh-huh. It will it will make the, the flavor more flavor. I don't know why it's
Oh,
Like this?
like that. เอาตัดเอาตัดเอา
yeah.
Wow.
Yeah.
Add flavor.
What do you cook? Do you
อันนี้ผักนางตู
cook this in stir fry?
You we put this in oh yeah
Oh, that's what makes it.
yeah
Oh, okay.
โอเค เอาไป
That's perfect. Thank you so much. That's that's this is more than than enough.
โอเค ละ
เออ
That's more than enough.
ดีใจเลย you here
เออ
แม่ก็บ่ค่อยได้เห็น I love you guys, you know
I know.
นะ
that.
มื้อวันอาทิตย์มื้อ
We love you too.
วันอาทิตย์มาตักบาตรเด้อ
Yeah, I know.
Yeah. Oh, yeah. I'm coming this Sunday
Yeah, มาใส่บาตร
ใส่บาตร
to uh ตักบาตร
Yeah, that's good. จ่อยลงหลายได้
Yeah จ่อยลงหลาย
Oh, it's because uh I'm training for a marathon.
เพิ่นสิไปแล่น
Oh, that's good.
thirteen, thirteen miles.
อู้แล่นแต่ละมื้อ
Oh,
น่ะ
what, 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 what you want any flower to grow? You let me know. I I give you ดอกจำปา
Oh,
later.
โอ้
okay. I'll come by. I'll I'll remember.
<laughs>
ปลูกไว้นี่แหละเฮามาจักเบิ่งก็มาสมอยู่นี่
ว่าเอาไปเอาไปไปเอาไปปลูกเพื่อมันงามดิ
โอ้มีมี ต้นน้อยวะ
That one's pretty too.
Wow.
I give you that too. You but you gonna make to make the bed มันมัน spread. The purple one really pretty.
Oh,
ตายตาย
wow.
This one come every year.
It does? These are re- usually really hard to bloom, right?
Mm-hmm.
Really?
But uh, it it will bloom every year. It come back every year.
Wow. That's beautiful.
And that one I give to your mom. I think มันตายแล้วเฮ็ดบ่เป็น
<laughs> Take care บ่เพิ่น
อันนี้ดอกหักอันนี้
อ๋ อ
It's a love love flower.
อืมดอกหัก
Very pretty.
ดอกขาวๆแม่นบ่
This one สี purple
โอ
งาม
้ถ้าเบิ่งถ้ามันออกดอกเด้อสิมาเบิ่ง
Yeah, สี purple very pretty.
เออดอกหักว่าซั่นมัน ส
This one uh, Plumeria ของ
ี
แม่นี่
Oh, yeah.
I give to your mom.
ดอกจำปา
See, really smell good.
Oh, really?
Yeah, if you
จำปาเมืองลาว
you can grow some.
Wow. That smells so good.
Hmm?
ตอน อรุณไป
Oh, the only thing we do is just
โฮ ไปฮาวาย
Oh my gosh.
cut it.
ฮาวายมีเด้ออยู่นั่นอันนี้นะ
Yeah.
Wow.
แล้วมันมี the red one too on the front.
สีแดงก็มีเด้อ
อืมสีแดงก็ มี
Do they smell the same? Is this
Almost the same.
wow. Do you cook with this?
Yeah, but this one, uh, no, we don't cook.
Oh no.
This is for
เอ้ย for look.
ไหว้พระ
Oh, wow.
<laughs>
Yeah, the white one's pretty too.
Yeah.
So,
โอเค ไปเฮา
okay, เอาแม่สิ
Thank you ขอบใจ
Thank you.
ไปเก็บผัก
ขอบใจขอบใจ
โอเค
Okay ล่ะ Go home.
เอาเท่านี้แหละเด้อ
I'm so proud of you. I'm so happy for you.
โดนๆพ้อกัน เทื่อหนึ่ง
You set up your family.
โอเค
No, no parent cannot can be more proud than what you do.
โอ้ she
That's good.
Oh, thank
Uh-huh.
she she will have another good news soon.
you.
Really?
ตอนนี้บ่ตอนนี้บ่บ่
What?
no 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 no
Oh, no. What new?
No.
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ ฮะ
That's the best news for the people.
no no บ่ยังบ่แม่นเทื่อ
Not yet? Okay, don't no not
เอ่อเพิ่ นเพิ่นหาก็บอกมื้อนี้
what?
แต่ว่าเอาไว้ให้เพิ่นเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเขาสิมา announce พร้อมกัน
Oh, that's good. Yeah.
รับรองว่า good news
Okay, good.
โอเค
That's good.
โอเคเอาไปบ๊ายบาย
Okay, เดี๋ยวแม่จะไปเก็บผัก
โอเค ไป
บ๊ายบาย
Wow, thank you so much.
อือฮะ.